มาดูงานนะครับ งานทำคันทางนะครับสถานีรถไฟโพธารามนะ เตรียมวางรางใหม่นะครับ ที่ต้องวางอีก2ทาง สถานีโพธารามจะมี4ทางเหมือนบ้านโป่ง เกตแนวต้นไม้ที่ถูกตัดออกไปนะครับ ตอนแรกตั้งแต่ทางผ่านจนถึงตรงนี้นะครับ จะมีต้นไม้ตลอดแนวเลย เหลืออยู่ 3-4 ต้นนะครับ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า สถานีโพธารามก็จะชานชาลายาว 300 เมตรเท่าบ้านโป่งนะครับ แต่บ้านโป่งหลังคาคลุมชานชาลา ยาวกว่านะครับ แล้วก็มีลิฟต์ มีสะพานลอยนะครับ ส่วนโพธาราม ไม่มีทั้งลิฟต์และไม่มีสะพานลอยนะครับ เนื่องจากเป็นสถานีขนาดเล็ก
โปรดทราบขบวนเข้าเทียบชานชาลาสถานีโพธาราม เที่ยวต่อไปเป็นขบวนรถธรรมดาที่ 251 รับส่งผู้โดยสารปลายทางสถานีประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ผู้โดยสารที่สำรองตั๋วโดยสารจากรถธรรมดาที่ 251 เรียบร้อยแล้วเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่านรอใช้การโดยสารบริเวณชานชาลาด้านล่างค่ะผู้โดยสารโปรดทราบขบวนรถเข้าเทียบชานชาลาสถานีโพธารามเที่ยวต่อไปเป็นขบวนรถธรรมดาที่ 251 รับส่งผู้โดยสารปลายทางสถานีประจวบคีรีขันธ์ค่ะสำรองตั๋วโดยสารจากรถธรรมดาที่ 251 เรียบร้อยแล้วเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่านรอใช้การโดยสารบริเวณชานชาลาด้านล่างค่ะ
ก็จะไม่มีลิฟต์ไม่มีสะพานลอยนะครับ เนื่องจากเป็นสถานีขนาดเล็ก ต้องใช้ทางลาดปลายชางเดียว นี่ก็เป็น ได้ยินเสียงระฆังนะครับกับประกาศของขบวน251เข้ามาพอดี แวบมาดูตรงนี้ต่อครับ ก็จะเห็นด้านนี้นะครับ ถมดินไป ได้เยอะแล้วครับ ต่อไปก็จะมีการวางรางนะครับ ประแจก็จะอยู่แถวนี้ครับ